เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Penguin Tycoon ช่วงนี้ผมพยายามที่จะหา map Tycoon เล่นเพื่อผ่อนคลายสมองหน่อยละกันท่านผู้ชมฮะ เพราะว่า Simulator นี่มันแบบแทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของสมองผมแล้วนะครับณตอนนี้แบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ Tycoon สักหน่อยละกันนะสำหรับช่วงนี้ท่านผู้ชมฮะ และในคลิปนี้ครับเจ้าชื่อ map มันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นแมพ Penguin Tycoon ท่านผู้ชมฮะวันนี้ผมจะมาสร้างประเทศของเพนกวินท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องมาสร้างประเทศเพนกวินของผมด้วยก็เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวยังไงล่ะ คือมันไม่เหมือนกับการสร้างประเทศท่านผู้ชมฮะ มันเหมือนผมแบบกำลังนั่งอยู่บนเรือไททานิกครับ และทีนี้ขับไปชนน้ำแข็งตุ้มนะเรืออับปางแล้วผมก็มาอยู่เกาะนี้คนเดียวโดดๆ แต่อย่างน้อยนะครับ เราก็ยังมีเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ ห่างไปประมาณสักเอ่อเจ็ดชั่วโคตรนะครับ คือไกลมากๆท่านผู้ชมฮะผมมองไม่เห็นเขาเลยนะครับ คือแบบอยู่ไหนวะเนี่ยคือแบบผมมองไม่เห็นเกาะเขาเลยท่านผู้ชมฮะ ซึ่งเจ้าแบบนี้เป็นแบบแนว tycoon ครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆ easy มากๆ แค่คุณนั้นเดินไปเคลมจุดสีเขียวๆตรงนี้ แบบนี้ยังไงล่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ income หรือว่าเงินที่จะได้ต่อวินาทีเนี่ยเข้ามาที่มุมล่างตรงกลางตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอ่าแบบนี้ถูกไหมโอเคท่านผู้ชมฮะผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะซื้อ game pass เลยละกันท่านผู้ชมฮะไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมรีบ เพราะว่าผมจะพยายามปลดล็อกทุกอย่างให้ได้ภายในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเจ้า map นี้ครับกดไป description ด้านล่างคลิป แล้วมาเล่นแข่งกับผมได้เลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถปลดล็อกทุกอย่างเนี่ยได้ภายในกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง ถ้ามันไม่ยากจนเกินไปนะท่านผู้ชมฮะโอเคท่านผู้ชมฮะเรามาเริ่มหวด
Okay.
game pass ก่อนเลยดีกว่า เริ่มจากคูณสอง income หรือว่าคูณ สอง เงินนั่นเองท่านผู้ชมฮะใครที่สายฟรีก็สู้ผมไม่ได้แน่นอนท่านผู้ชมฮะราคา ห้าร้อยห้าสิบ Robux อ่าเรียบร้อยไปหนึ่งครับ อันนี้เป็น faster speed วิ่งไวขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux อ่าจัดไปครับจัดไป แล้วก็นี้เป็น double jump เอาไปทำอะไรอะ double jump และอันนี้ วี ไอ พี วี ไอ พี เนี่ยผมไปอ่านมาแล้วเขาจะให้ในเรื่องของหมวกมาท่านผู้ชมฮะซึ่งหมวกเอาไว้ทำอะไร อันนี้ไม่แน่ใจแต่ราคามันค่อนข้างถูกดี สามร้อย Robux อาจัดมาท่านผู้ชมฮะคือ game pass เจ้าแบบนี้เนี่ยมีไม่เยอะท่านผู้ชมฮะตามสไตล์ map แนว tycoon แต่ว่าผมเดาเลยนะ ผมเดาตัวเองได้เลยว่าผมจะต้องมาที่เมนูตรงนี้แล้วก็ต้องน่าจะหวดหลายอย่างพอสมควรเลยโอเค ตอนนี้ game pass ได้จะทำงานและเราก็ทำการ build tycoon เราขึ้นมาเลยท่านผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินมันค่อนข้างที่จะขึ้นช้า เพราะว่าเรายังไม่มีในเรื่องของเพนกวินตัวอื่นในดินแดนเราเลยนะ ตอนนี้คือเราทำงานคนเดียวอ่ะมันก็เลยดูแบบช้าๆไปนิดหนึ่งนะและนี่คือที่สุดของร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ของประเทศไทย
Nani?
ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงร้าน Maru Shop ร้านที่จะตอบโจทย์คุณได้ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี เท่านี้ไม่พอยังมีบริการขายผลไม้และ game pass แบบต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star King Legacy ถ้าน้องอยากดูคลิปดีๆ ก็ดูช่อง BennySz แต่ถ้าน้องอยากได้ร้านค้าบริการ friendly อย่าลืมแวะไปร้าน Maru Shop ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ ซึ่งถ้าเกิดเรามองมาที่มุมซ้ายท่านผู้ชมฮะตรงนี้คืออีหยังวะอันนี้คือคือคือ teleport อ่ะไม่ไปครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออัปเกรดท่านผู้ชมฮะเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวเองได้ด้วยนะครับเพื่อเพิ่ม income ให้กับตัวเรานะโคตรดีท่านผู้ชมฮะแบบนี้สามารถอัปเกรดตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ income วิละ สอง บาทโอ้เยอะมาก เยอะมากๆเลยแล้วก็สามารถ custom ตรงนี้ได้ด้วยซึ่งแน่นอนครับว่าผมเป็นคนที่ชอบสีแดงโอ้โหสีแดงแรงนิดมากท่านผู้ชมฮะเอาอันนี้มาแล้วก็มีหมวกด้วยเดี๋ยวนะไอ้หมวก วี ไอ พี ที่ผมได้มามันอยู่ไหนอะอ่าผมออกเข้าเกมใหม่ท่านผู้ชมฮะมา custom และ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 ไหนหมวกวะ <laughs> ไม่มีหมวกท่านผู้ชมฮะแต่เราสามารถ custom หน้าตาเราได้โอเคอันนี้มันน่ารักท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็กดโกรธนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าเกิดสไตล์ผมก็คงแบบนี้แหละ <laughs> แบบโอ้เบื่อหน่ายกับชีวิตมากแบบอืมเซ็งจังเลยอ่ะอันนี้อีหยังวะเอ้ย Fisherman ฮะท่านผู้ชมฮะคนตกปลาแล้วเราได้หมวกมาและเจ้า Fisherman อันนี้มันจะทำการตกปลาให้เราเนี่ยบวกสี่บาทต่อหนึ่งวินาทีและเราสามารถ custom เขาได้ด้วยท่านผู้ชมฮะเราสามารถที่จะอัปเกรดได้อะอัปเกรดมาก็จากสี่กลายเป็นบวกเก้าอะจากบวกสี่เป็นบวกเก้าก็ดูโอเคดีท่านผู้ชมฮะอันนี้อะไรอะเรือโอ้แล้วเราจะขี่เรือไปไหนท่านผู้ชมฮะอันนี้คืออย่างไม่รู้อะไรแหละแต่ซื้อมาก่อนท่านผู้ชมฮะราคาหนึ่งร้อย Robux ก็ถือว่าพอรับได้ท่านผู้ชมอ่ะซื้อมาปุ๊บกลายเป็นร้านค้าครับร้านค้าขายปลาซึ่งบวก income หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะฮะ New Island เดี๋ยวนะสามารถที่จะขยายเกาะได้แล้วเหรออ่ะขยายเกาะเลยครับอ่ามีเกาะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็นี่เป็นต้นไม้โอ้เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเงินมันจะขึ้นช้าพอสมควรเลยนะเพราะว่าเจ้าคนตกปลาผมเนี่ยมันเลเวลน้อยเกินไปท่านผู้ชมฮะเลเวลมันแค่สองเองนะอ่ะอัพเป็นเลเวลสามแล้วกันกลายเป็นวิละสิบสี่บาทท่านผู้ชมฮะก็แลดูจะเยอะขึ้นมานะแต่ก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะครับเฮ้ยโอ้ห้าร้อยบาทสำหรับคนตัดต้นไม้เหรออ่ะเอาเลยครับอันนี้เป็นคนงานเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องซื้อนะทำการอัปเกรดไปสักอู้อัปเกรดแปดร้อยสิบบาทเลยแพงจังเลยอ่ะอัพอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมว่าโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซนเกี่ยวกับการตัดไม้ซะเป็นส่วนใหญ่นะดูดิมันเริ่มมีแบบเป็นโกดังเป็นบ้านมาแล้วอ่ะท่านผู้ชมฮะเห็นไหมประตูแล้วก็อันนี้อ่ะโคมไฟคือเราจะต้องบิวตามที่มันกำหนดไปนะท่านผู้ชมฮะเพื่อที่จะขยายเกาะได้นะครับถ้าเกิดเราบิวไม่เต็มเกาะเนี่ยเกาะใหม่ก็จะไม่เกิดขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะคือเราต้องเล่นไปตาม pattern เกมนั่นเองนะท่านผู้ชมฮะ New Island ราคา พันห้าร้อย นี่ไงท่านผู้ชมฮะเพิ่มมาแล้วคือตอนนี้เนี่ยผมประสบปัญหาท่านผู้ชมฮะเงินมันขึ้นช้ามากๆครับคือเงินมันขึ้นแบบขัดใจอ่ะขัดใจวัยรุ่น BennySz มากๆเลยท่านผู้ชมฮะเนี่ยเห็นไหมคือผมคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยทำการซื้อเงินแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งมีเงินเยอะไอ้เงินในร้านค้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยท่านผู้ชมฮะเอาเป็นว่าถ้าเกิดเรายิ่งเล่นไกลไปเรื่อยๆเนี่ยเงินที่เราซื้อเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมฮะพอจะ get ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าราคาการอัปเกรดมันค่อนข้างที่จะแพงขึ้นแล้วท่านผู้ชมฮะผมก็เลยตัดสินใจจะลงทุนสักเล็กน้อยแล้วกันนะเพื่อประเทศของผมนั้นจะได้ยิ่งใหญ่ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมฮะห้าร้อย Robux เพื่อเงิน ห้าหมื่น ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นการกู้เงินจากธนาคารที่ชื่อว่า Benny Bank ฮะ <laughs> โอเคห้าร้อย Robux หายไปกับตาแล้วก็มาอัปเกรดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะ New Island ราคา สามพัน แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวนะคือผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีกี่เกาะก็จะพยายามปลดล็อกให้ได้ในคลิปเดียวท่านผู้ชมฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ไกลถึงไหนนะเงิน ห้าหมื่น ที่ผมซื้อมาตอนนี้นะครับราคาห้าร้อย Robux นะหมดแล้วท่านผู้ชมฮะเหลือ สี่พัน แล้ว และนี่คือ Hot Chocolate ราคา เก้าสิบเก้า Robux หนึ่งร้อย Robux นั่นแหละท่านผู้ชมฮะคือคือเป็นร้านค้าแบบขายน้ำอย่างเงี้ยเหรอใช่จริงด้วยแล้วแล้วเดี๋ยวไม่มีคนขายโอ้ยนี่โอเคอันนี้จำเป็นต้องซื้อท่านผู้ชมฮะคือคนงานเนี่ยเราจำเป็นจะต้องซื้อมากๆท่านผู้ชมฮะถ้าเราไม่มีคนงาน income ที่เราจะได้หรือว่าเงินที่เราจะได้ก็จะน้อยตามลงไปนะท่านผู้ชมฮะเฮ้ยท่านผู้ชมฮะตอนนี้เกาะผมแบบใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยนะท่านผู้ชมฮะแต่สิ่งที่มันไม่ใหญ่ตามขึ้นมาก็คือในเรื่องของ income หรือว่าเงินที่ผมได้ท่านผู้ชมฮะมันไม่ได้ใหญ่ตามที่ผม <laughs> ต้องการนะท่านผู้ชมผมทำการอัปเกรดคุณผู้หญิงคนนี้แล้วกันท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเออสีชมพูน่าจะเป็นผู้หญิงแหละท่านผู้ชมฮะโอเคตอนนี้เลเวลห้าแล้วซึ่งให้ income วิละแปดสิบเอ็ดบาทก็ก็ก็น้อยท่านผู้ชมฮะก็น้อยเลยแหละโอเคผมตัดสินใจกู้ธนาคารเพิ่มอีก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแล้วกันท่านผู้ชมฮะเป็นมูลค่าห้าร้อย Robux ท่านผู้ชมฮะเอาให้มันหมดตูดกันไปเลยในคลิปนี้ท่านผู้ชมมามาม่ารสชาติอร่อยครับหมูราคาขึ้นแต่มาม่ายังเท่าเดิมท่านผู้ชมฮะ
If it doesn't from oh my god.
โห ประเทศผมนี่มันไม่ธรรมดาท่านผู้ชมฮะคือต้องบอกเลยครับว่าราคาอ่ะเดี๋ยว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 เงินเหลือ แปดหมื่น แล้วอัปเกรดเพลินจนเงินเหลือ เจ็ดหมื่น แล้วแต่นี้ซื้อด้วย Robux อ่ะอ่ะซื้อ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 อะไรที่ซื้อด้วย Robux เราหวดให้หมดเลยละกันท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเราอยู่ในคอนเซปต์ของสุลต่านยังไงล่ะอ่าอันนี้เป็นตู้น้ำหยอดเหรียญฮะอันนี้ New Island ราคา สองหมื่น โอเคโอเค boy คือผมอยากจะรู้ไงว่ามันจะไปได้ไกลถึงไหนและตอนนี้เงินผมหมดแล้วไอ้แสนแปดที่กู้มาตะกี้นี้จากธนาคารฮะหมดเรียบร้อยท่านผู้ชมดูดิเหลือหนึ่งหมื่นแล้วอะและอันนี้อ่ะอัพได้ครับเป็นต้นไม้และอันนี้โอ้โห New Island ราคาสี่หมื่น เอ่อก็ใช้คำว่าไงดีอะท่านผู้ชมฮะมันมันมันแพงนะมันแพงนะเงินเกมนี้มันก็ค่อนข้างแพงแล้วนี่อะไรอะเราสามารถที่จะ custom ได้เหรออ๋อเรา custom ใส่หมวกได้นี่เออผม custom ตัวเองก่อนแล้วก็มาที่หมวกครับอ่าใส่หมวกแล้วมันเพิ่มอะไรอะคือหรือว่ามันเป็นแค่ของตกแต่งเหรอมันน่าจะเป็นของตกแต่งหรือเปล่าน่าจะใช่ไหมมันน่าจะใช่หรือหรือมันบวกอะไรผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันไม่บอกอะไรผมเลยนอกจากราคานะมันมันเป็นอะไรที่แบบแย่มากท่านผู้ชมฮะเอ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมนี่อะไรอ่ะนี่ตารางหมากรุกเหรอเออใช้ เจ็ดพันห้าร้อย สำหรับ player หนึ่งแล้วก็ player สองอ่ะไหน spawn มาสิวู้โอเคอย่างน้อยมี income ก็ดีฮะท่านผู้ชมฮะเออใส่หมวกอ๋อสามารถใส่หมวกแบบนี้ให้ด้วยเหรอโอ้ yo what's up boy อ่ะนั่งเล่นด้วยได้ไหมอ่ะเราอยากเล่นกับนายจังเลยนายเป็นเด็กฮิปฮอปเหมือนเราเลยเพื่อนอ่ะ player สองครับอ่ะจะได้นั่งเล่นกันไปแบบนี้ฮะแล้วก็คนนี้ใส่หมวกนี้ไปแล้วกันนะแต่ว่าเกาะด้านบนนี่สิท่านผู้ชมฮะโอ้โห New Island ราคา สี่หมื่น เนี่ยกัดฟันซื้ออีกแล้วนะราคาห้าร้อย Robux สำหรับกู้เงิน สามแสนเจ็ดหมื่น แล้วกันนะท่านผู้ชมฮะคลิปนี้ผมอาจจะล้มละลายก็เป็นได้นะครับมาอีกห้าร้อย Robux เอาให้มันรู้เรื่องกันไปเลยนะมาซื้อครับ New Island ฮะโอ้โห โหราคาโคตรแพงครับน้องๆมันมีให้อัพตรงไหนเราก็อัพไปแล้วกันท่านผู้ชมฮะโอ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าต้องไปอัพข้างบนเนี่ยไม่ใช่มั้งและนี่อะไรเอ่ยนินจาเพนกวินราคา หมื่น โอ้นินจาเอาไว้ปกป้องหมู่บ้านหรือว่าเกาะของเรานั่นเองท่านผู้ชมฮะราคาอัปเกรดเท่าไหร่เอ่ย หมื่นหกพัน สำหรับเลเวลหนึ่งอ่ะผมอัพมาแล้วกันนะโอ้โหราคาแพงมากแล้วก็นี่ฮะเป็น tycoon แบบเสีย Robux อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux จัดมาแล้วกันท่านผู้ชมฮะคือข้อเสียของเจ้า map นี้นะครับมันควรที่จะบอก income ต่อวิให้เรานะถ้ามันบอกเนี่ยมันจะดีมากๆท่านผู้ชมฮะคือมันน่าจะบอกว่าเราได้แบบเงินเท่าไหร่ต่อกี่วิอย่างเงี้ยมันจะดีมากๆเลยแล้วเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าบอกว่าผมปลดล็อกหมดแล้วนะพูดเป็นเล่นเออเราสามารถกดตรงนี้ได้นะฮะเพื่อให้รู้ว่าเขาต้องการให้เราไปซื้ออะไรท่านผู้ชมฮะอย่าบอกว่าหมดแล้วเหรอเฮ้ยท่านผู้ชมผมเล่นมาแค่ยี่สิบนาทีเองนะเออสปีดโบ๊ทห้าหมื่นโคตรแพงท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะคือมันไม่มีให้อัปเกรดอย่างอื่นแล้วเหรอเฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านผู้ชมผมเห็นตรงนั้น <laughs> ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะนี่ไงท่านผู้ชมฮะ New Island ห้าหมื่นห้าพัน โอเคบอยแล้วก็สะพานอีก สองหมื่น ให้ตายเถอะห้าร้อย Robux ที่ซื้อมาตะกี้นี้หายไปแล้วท่านผู้ชมฮะ
Tell them to bring me my money.
คือถ้าเกิดทุกคนดูจากตรงนี้นะครับคุณจะสังเกตได้ว่าประเทศผมมันใหญ่ขึ้นแบบนะจากเกาะกลางตรงนี้อันเล็กๆอะขยายกลายเป็นใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ยภายในไม่ถึงแบบยี่สิบนาทีท่านผู้ชมฮะมันค่อนข้างที่จะไวมากเพราะอะไรเหรอเพราะว่าผมเติมยับยับเลยไงล่ะแล้วก็อันนี้เป็นสวนต้นไม้เหรอโอ้โหหกหมื่นถ้าเกิดผมกดไปที่ตรงนี้คือแบบราคาแบบ ราคาแบบ ราคามันแพงมากท่านผู้ชมฮะคือถ้าเกิดผมซื้อนี้ล้านสองราคา หนึ่งพัน Robux เนี่ยคือแบบคือคุ้มกว่าห้าร้อยอยู่แล้วแหละอ่ะซื้อมาแล้วกันท่านผู้ชมฮะคือแบบอีกัดฟันมากท่านผู้ชมฮะหมดไปประมาณ สี่พัน Robux แล้วนะตอนนี้ประมาณ สี่พัน ได้โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมทำการกู้เงินที่แบบก้อนใหญ่มาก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 ท่านผู้ชมฮะอีกล้านสองโอเคหวังว่านี่จะเป็นโซนสุดท้ายนะครับหวังว่านะท่านผู้ชมฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันไม่มีให้เราบิ้วต่อเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดเรากดตรงนี้ลูกศรมันพาให้เราไปซื้อสปีดโบ๊ทอะใจจริงก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่นะราคา
Wow.
ห้าหมื่น เนี่ยแพงแพงซื้อมาแล้วกันแล้วก็โอ้มันมีให้เรากลับมาซื้อตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอย่าบอกว่า New Island นะอย่าบอกนะ <laughs> เจ็ดหมื่นโอเคบอยอ่าซื้อมาซื้อมาตอนนี้เรายังมีเงินเหลืออยู่ท่านผู้ชมฮะเหลือ เก้าแสนละเหลือ แปดแสนละแล้วก็เหลือโอ้
Oh shit.
New Island อีก หนึ่งแสนให้ตายเถอะทำไมมันแพงจังอะโอ้ my god man เงินผมหมดแล้ว หนึ่งล้านหรือ หนึ่งพัน Robux ที่ซื้อมาตะกี้นี้หายไปแล้วท่านผู้ชมฮะคือผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่เล่นจริงๆเนี่ยเล่นจริงๆนะผมแนะนำให้ เอ เอฟ เค ถ้าคุณไม่ เอ เอฟ เค เนี่ยคุณจะหมดตูดแบบผมได้แน่นอนนะท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมเนี่ยผมจะกู้อีกล้านเก้านะครับอีกพัน Robux คือผมอยากจะรู้ว่ามันจะกินตังค์ผมได้ขนาดไหนกันเชียวเจ้า map Penguin Tycoon มาแล้วก็โอเคพนักงานนะฮะโอ้โหมี passive income กับเขาสักทีหนึ่งแล้วก็นี้ฮอทดอกโอ้อันนี้เป็นเอ่อเชฟซื้อเชฟมาแล้วมีชั้นสองด้วยอ่ะอัปเกรดชั้นสองโอ้โหเดี๋ยวนะ
Okay.
คือจากเกาะเล็กๆเนี่ยมันมาไกลมากๆท่านผู้ชมฮะตอนนี้มีชิงช้าสวรรค์แล้วอะดูดิโอ้โหแต่ตอนนี้เงินเหลือล้านสาม New Island ราคาแสนห้าผมผมว่าผมไม่ได้การท่านผู้ชมฮะผมผมควรที่จะอัปเกรดเหล่าแบบเพนกวินพวกนี้บ้างนะถ้าไม่อัปเกรดเนี่ยเราน่าจะได้เงินแบบน้อยมากๆท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นอัปเกรดให้มัน max ไปเลยละกันนะซึ่งตอนนี้นะครับ income ผมต่อรอบเนี่ยขึ้นทีละประมาณ หมื่น ท่านผู้ชมฮะซึ่งก็ถือว่าเยอะแหละแต่มันก็อาจจะยังไม่เยอะเท่าที่ควรไงท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดผมจะซื้อเกาะถัดไปก็ต้องรอ income ถึง สิบห้า ครั้งเลยท่านผู้ชมฮะผมว่าผมมานั่งแบบ พักชิวๆดูสีหน้าของนักลงทุนที่แบบเสียตังค์ไปแบบรัวๆท่านผู้ชมฮะนี่คือสีหน้าของผมนะตอนนี้เลยแบบ หกพัน Robux เออ หกพัน Robux ที่เสียไป โอเค
Meanwhile.
อันนี้เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะเกาะหน้าตามันเปลี่ยนไปจากเกาะน้ำแข็งกลายมาเป็นเอ่อเกาะทรายเหรอมันเป็นทรายอะท่านผู้ชมฮะเฮ้ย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 นี่อาจจะเป็นจุดจบของเกมนี้ก็เป็นได้ท่านผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมสามารถที่จะ เอ เอฟ เค ได้ระดับหนึ่งนะคือมันก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดผม เอ เอฟ เค นานๆสักพักใหญ่ๆเนี่ยผมว่าผมน่าจะมีเงินสักหลักล้านได้แบบชิวๆนะผมว่าน่าจะชิวๆแหละถ้าเกิดผม เอ เอฟ เค ไงท่านผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ผมเล่นมาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีท่านผู้ชมฮะก็มาไกลนะถือว่ามาไกลโอ้โหคือผมกลัวจังเลยท่านผู้ชมฮะว่าไอ้เกาะนี้มันจะยังไม่ใช่จุดจบนะอ๋อโอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมมองเห็น income แล้วถ้าเกิดเรากด tab ขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถมองได้ว่า income แล้วเนี่ยเราได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ income ที่เราได้นะครับได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบแปด ครับแล้วก็อันนี้คืออะไรอะเงินแบบภายในเกาะอะไรเงี้ยที่ใช้ไปห้าล้านใช้ไปห้าล้านเลยนะก็ถือว่าเยอะอยู่ท่านผู้ชมฮะโอเคท่านผู้ชมขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะเกลียดคำนี้แบบอยากตบปากตัวเอง <laughs> อยากตบปากตัวเองว่ารอบสุดท้ายอ่ะมันไม่มีอยู่จริงนะท่านผู้ชมฮะราคา หนึ่งพัน Robux สำหรับการกู้เงินจากธนาคารเบนนี่แบงค์นะครับตอนนี้เบนนี่แบงค์นะครับผมคิดว่าธนาคารที่ปล่อยให้ผมกู้ตอนนี้นะครับไอ้เจ้าของธนาคารเนี่ยน่าจะแบบนั่งซดมาม่าอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมฮะโอเคสามล้านสองสำหรับ หนึ่งพัน Robux ท่านผู้ชมฮะในคลิปนี้ผมหมดไปประมาณ นะหลายพัน Robux แล้วแหละ <laughs> โอเคสามล้านท่านผู้ชมฮะมาดูกันว่าสามล้านเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนกันเชียวมาเฮ้ยโอ้มีขั้วโลกโอเคโจรสลัดเพนกวินราคาแสนห้าอ่ะ up มาท่านผู้ชมฮะแล้วก็นี่อีหยังมา up มาแล้วกันอะไรไม่รู้ up มารัวๆก่อนเลยนะเรามีเงินสามล้านใช้คุ้มค่าท่านผู้ชมฮะแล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 ะโอเคตรงนี้อีกตรงนี้อีกและมีตรงไหนอีกไหมกดตรงนี้อู้มันมีไปนู่นโอ้ยตอนแรกกำลังแบบอืมไม่มีให้ up แล้วเหรอแต่มันไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะ New Island ราคาสามแสนห้าผมว่ามันน่าจะจบได้แล้วนะเออโอ้โหแต่ว่าเราเหลือแค่ล้านแปดแล้วนะมันจะพอไหมเนี่ยไม่พอท่านผู้ชมฮะไม่พอแล้วตอนนี้ income ผมนะฮะ หมื่นสามพัน อันนี้ camper โอ้อีก สามแสนห้าพัน อันนี้เป็นคนนะครับอันนี้เป็นคนละซึ่งผมคิดว่าผมจะ up อันนี้ก่อนแล้วกันนะ มาครั้งสุดท้ายจริงๆท่านผู้ชมฮะผมขอละครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วมาอีก หนึ่งพัน Robux โอ้โหผมไม่ยอมท่านผู้ชมฮะผมมาขนาดนี้ผมไม่ยอม camper ครับแล้วก็อัปเกรดแบบรัวๆไม่นั่งครับไม่นั่งครับขออัปเกรดแบบรัวๆเลยแล้วกันนะอ่าฮะ New Island อีก สามแสนอ่าฮะคือตอนนี้เนี่ยประเทศผมมันโคตรจะใหญ่ท่านผู้ชมฮะใช้คำว่าโคตรจะใหญ่ได้เลยนะครับตอนนี้ผมเล่นมา สามสิบ นาทีเอ่อหมดไปประมาณสัก เจ็ดพัน Robux เห็นจะได้ เจ็ดแปดพัน แล้วมั้งเนี่ยโอเคอัพอันนี้ต่อแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมฮะคือต้องบอกเลยว่าราคามันแพงมากๆนะแพงแบบแพงไปไหนอ่ะ
Two thousand years later.
คือผมกะว่าผมอัพตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะจบแล้วมันมันจะจบแล้วมันจะแบบจบ happy ending the end แล้วก็แบบว่า end credit ขึ้นแบบชื่อผมแบบปลดล็อกได้แต่มันไม่ใช่ท่านผู้ชมฮะมันยังมีเกาะถัดไปใช้เงินปลดล็อกอยู่ที่สี่แสนนะครับเพื่อซื้อเกาะเพิ่มถ้าให้ผมเดานะผมว่าเกาะมันน่าจะใหญ่แบบใหญ่แบบไปชนฝาผนังชาวบ้านชาวเมืองเขาได้เลยท่านผู้ชมฮะผมว่ามันน่าจะใหญ่ได้ขนาดนั้นเลยนะครับคือต้องขอพูดตรงนี้เลยว่าผมยอมแพ้ครับยอมแพ้ไม่ไหวแล้วนะครับหมดไปไม่รู้กี่พัน Robux ท่านผู้ชมฮะในคลิปนี้เดี๋ยวค่อยไปสรุปยอดแล้วก็เอาเป็นชื่อคลิปทีเดียวเลยแล้วกันคือบอกได้เลยครับว่า map Tycoon map นี้แนะนำให้คุณนั้น เอ เอฟ เค ฟาร์มไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆตาม pattern ของเกมไม่แนะนำให้แบบมาเทพทรูแบบผมแล้วก็หวังว่าจะนั่นแหละปลดล็อกง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยและเกาะถัดไปก็มาเรียบร้อยแล้วนะฮะคือเราเริ่มจากเกาะเล็กๆตรงนี้ถูกไหมเพิ่มเกาะตรงนี้เพิ่มท่าเรือตรงนี้เพิ่มสวนสนุกเพิ่มแบบริมหาดทรายชิลๆนะครับเพิ่มแบบร้านอาหารญี่ปุ่นโอ้โหคือแบบออกมาดูดีมากๆแล้วนะครับภายในเวลาแค่ สี่สิบ นาทีท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆฮะอย่าลืมที่กดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.